างชลมารคซึ่งประกอบไปด้วยเรือทั้งหมด 47 ลำ โดยองค์พระพุทธสิหิงค์นั้นได้ถูกอัญเชิญประดิษฐานบนเรืออนันตนาคราช ขบวนเรือได้ออกจากท่าวาสุกรีล่องมาตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา และเข้ามาเทียบท่าที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าฝั่งธนบุรี ซึ่งเมื่อมาถึงนั้นพลเรือเอกเทียมมกรานนท์ข้าราชการของกรุงเทพมหานครรอรับขบวนแห่อยู่ พร้อมด้วยขบวนรถบุพชาติ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และของเขตต่างๆ 24 เขต จัดเป็นขบวนแห่อย่างสวยงาม ในช่วงนี้ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนรถยนต์ แล้วก็ได้อัญเชิญไปยังวงเวียนใหญ่เพื่อให้ประชาชนได้นมัสการและสรงน้ำ เสร็จแล้วได้อัญเชิญกลับมายังศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เข้าขบวนราชอิสริยยศประกอบด้วยขบวนรถพระพุทธสิหิงค์ขบวนม้า ขบวนวงแตรวง ขบวนทหารไทยโบราณ 300 คน และเครื่องสูงต่างๆ เคลื่อนจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครไปยังท้องสนามหลวงเพื่อ ประดิษฐาน
หลังจากได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นจากเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชแล้ว เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนกระบวนรถยนต์เคลื่อนขบวนออกจากเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้ามุ่งตรงไปยังบริเวณปรัมพิธีที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่ เมื่อขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์เริ่มเคลื่อนขบวนปรากฏว่าประชาชนจำนวนมากได้รอชมขบวนแห่องค์พระพุทธสิหิงค์ตลอดทั้งสองข้างทางสำหรับรถที่นำขบวนแห่คือรถบุปชาติที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จากนั้นเป็นขบวนรถบุปชาติของเขตต่างๆในกรุงเทพมหานคร ครั้นถึงเวลาประมาณ 10:45 น.ขบวนแห่ได้อัญเชิญองค์พระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานณประรำพิธีให้ประชาชนชาวธนบุรีและผู้ที่อยู่ใกล้เคียงได้สรงน้ำและนมัสการ จากนั้นขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ได้เคลื่อนขบวนต่อไปยังที่ว่าการ กรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนได้นมัสการกันอย่างทั่วถึง สำหรับประวัติพระพุทธสิหิงค์นั้นมีตำนานเล่ากันมาหลายตำนานแต่ส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่า พระเจ้ากรุงลังกาองค์หนึ่งได้สร้างขึ้นต่อมาพระเจ้านครศรีธรรมราชได้ไปขอพระพุทธรูปองค์นี้เพื่อมาถวายสมเด็จพระเจ้ารามราชหรือพระร่วงเจ้าผู้ครองนครกรุงสุโขทัย พระพุทธสิหิงค์องค์นี้ได้ประดิษฐานอยู่ที่กรุงสุโขทัยหลายรัชกาลจนถึงรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ครั้นกรุงศรีอยุธยาได้กรุงสุโขทัยเป็นเมืองขึ้นแล้วจึงได้อาราธนาพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา ต่อมาไม่นานพระมเหสีทูลขอให้พระยาญาณดิษฐ์ผู้เป็นบุตรนำไปประดิษฐานณเมืองกำแพงเพชรหลังจากนั้นได้มีข้าศึกยกทัพมาตีเมืองกำแพงเพชรโดยการนำของท้าวพระยามหาพรหมเจ้าเมืองรายฝ่ายพระยาญาณดิษฐ์สู้ไม่ได้จึงขอยอมเป็นไมตรีด้วย พระยามหาพรามจึงได้ขอพระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานไว้ที่เมืองเชียงราย ต่อมาพระยามหาพรหมได้เกิดวิวาทกับเจ้าเมืองเชียงใหม่คือพระเจ้าแสนเมืองมาเจ้าเมืองเชียงใหม่จึงได้ยกทัพไปตีเมืองเชียงรายได้ และได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์กับพระแก้วมรกตลงมาประดิษฐานไว้ที่นครเชียงใหม่ด้วย พระพุทธสิหิงค์ตกมาอยู่ที่เมืองเชียงใหม่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จไปตีเมืองเชียงใหม่ได้มาปี 2205 จึงได้อาราธนาพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานไว้ที่กรุงศรีอยุธยา ณ วัดพระศรีสรรเพชญ พระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาอยู่นานถึง105 ปีจนกระทั่งเสียนครแก่พม่าในสมัยนั้นชาวเชียงใหม่ยังเป็นพวกกับพม่าอยู่จึงได้ขออัญเชิญพระพุทธสิหิงค์กลับไปประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่ พระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงใหม่จนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้มณฑลภาคพายัพเป็นของไทยแต่ขณะนั้นผู้คนในเชียงใหม่ยังมีจำนวนน้อยจึงไม่สามารถตั้งเมืองเชียงใหม่สู้รบกับพม่าได้จึงปล่อยให้เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองร้าง ต่อมากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถมีพระดำริว่า พระพุทธสิหิงค์องค์นี้ได้เคยเป็นพระพุทธรูปสำคัญในกรุงศรีอยุธยาจึงได้อาราธนามาไว้ที่กรุงเทพในปีเถาะพุทธศักราช 2338 เป็นต้นมาจนกระทั่งบัดนี้ หลังจากที่ได้อัญเชิญให้ประชาชนได้นมัสการ ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้วเจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญองค์พระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานต่อที่ปรำพิธีบริเวณท้องสนามหลวงเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสสรงน้ำและนมัสการองค์พระพุทธสิหิงค์โดยทั่วถึงกัน ซึ่งในขณะที่เคลื่อนขบวนแห่ไปนั้นที่บริเวณท้องสนามหลวงได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นเวลานานแต่ด้วยแรงศรัทธาและความเคารพนับถือในองค์พระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญองค์หนึ่งของไทย ประชาชนจำนวนมากก็ยังคงทยอยกันนำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมไปทำการสรงน้ำและนมัสการพระพุทธสิหิงค์อยู่ตลอดเวลา สำหรับพระพุทธสิหิงค์องค์นี้จะประดิษฐานให้ประชาชนทั่วไปได้นมัสการตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงตอนเย็นของวันสงกรานต์คือวันพรุ่งนี้ นอกจากนั้นที่บริเวณท้องสนามหลวงยังมีการแสดงมหรสพประเภทต่างๆมากมายอันเป็นการร่วมงานฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปนมัสการพระพุทธสิหิงค์โดยทั่วถึงกัน
จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนและน้ำอบไทย ในงานเทศกาลตรุษสงกรานต์และก็งานนักขัตฤกษ์เทศกาลสงกรานต์ครับ ได้ทำ ศูนย์อำนวยการจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนด้วยครับขอบพระคุณมากครับ ก็มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนน้ำอบไทยซึ่งศูนย์อำนวยการจำหน่ายไว้นะครับในราคายุติธรรมที่สุดแล้ว
จากนั้นเป็นกระบวนเชิญเครื่องสูงหน้า เชิญพุ่มดอกไม้และเป็นราชรถอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ปิดท้ายกระบวนอิสริยยศด้วยเครื่องสูงหลัง หลังจากที่มีพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากกระบวนรถไปประทับณราชรถแล้วเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกากระบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ก็ออกจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครไปตามถนนบำรุงเมืองเข้าถนนมหาชัยแล้วเลี้ยวเข้าถนนราชดำเนินกลางราชดำเนินในถนนหน้าพระธาตุแล้วเข้าสู่พระพลาพิธีท้องสนามหลวง กระบวนแห่วันนี้มีกระบวนรถบุพชาติประกอบเป็นที่น่าสนใจของประชาชนซึ่งร่วมนมัสการพระพุทธสิหิงค์และชมกระบวนแห่สองข้างทางอย่างมาก วันสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งตามสากลทั่วไปวันที่ 1 มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ แต่สำหรับประเทศไทยเพิ่งใช้วันที่ 1 มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่เมื่อ 50 ปีที่ผ่านมานี้เอง แต่เดิมเรานับวันปีใหม่ตามระบบจันทรคติ โดยนับเอาวันที่ 13 เมษายนเป็นวันปีใหม่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า การนับปีทางจันทรคติมักคลาดเคลื่อน และถึงสมัยที่ต้องติดต่อกับอารยประเทศ ทำให้การจดจำวันสับสน จึงมีพระบรมราชโองการให้ประกาศถือวันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตั้งแต่ปี 2432 เป็นต้นมา และนับเป็นครั้งแรกที่มีการนับวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสุริยคติ คือวันที่ 1 มกราคม หลังจากที่ได้ใช้การนับวันทางจันทรคติมานานหลายศตวรรษ สำหรับวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั้น ชาวไทยถือว่าเป็นวันสงกรานต์ มีการรดน้ำดำหัว อวยพรให้แก่กัน มีการทำบุญตักบาตร ก่อพระทราย ปล่อยนก ปล่อยปลา อันเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาตราบจนทุกวันนี้ สำหรับปีนี้ตรงกับปีจอ จัตวาศก จุลศักราช 1344 พุทธศักราช 2525 ทางจันทรคติเป็นปกติมาสวาน วันที่ 13 เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ตรงกับวันอังคาร แรม 5 ค่ำ เดือน 5 เวลา 7 ทุ่ม 36 นาที 37 วินาที นางสงกรานต์ทรงนาม รากสดเทวี ทรงพาหุรัต ทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์โมรา ภักษาหาร โลหิต พระหัตถ์ขวา ทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้าย ทรงธนู เสด็จไปสายญาติหลับเนตรมาเหนือหลังวราหะ เป็นพาหนะ ทางสุริยคติเป็นปกติสุรทิน เป็นวันที่ 14 เมษายน เวลา 1:36 น. 37 วินาที ปีนี้วันอังคารธงชัย วันพฤหัสบดีอธิบดี วันจันทร์อุบาท วันเสาร์โลกาวินาศ ปีนี้วันอังคารเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 300 หา ตกในเขาจักรวาล 120 หา ตกในป่าหิมพานต์ 90 หา ตกในมหาสมุทร 60 หา ตกในมนุษย์โลก 30 หา นาคให้น้ำ 7 ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ 5 ชื่อวิบัติ ข้าวกล้าในภูมินาจะได้กึ่ง ผลเสียกึ่ง เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีเตโช น้ำน้อย พระพุทธสิหิงค์นี้ทางกรุงเทพมหานครจะประดิษฐานบนมณฑปท้องสนามหลวง เพื่อให้ประชาชนนมัสการและสรงน้ำในวันสงกรานต์จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกา
นะโม ทำกุศลสักการะบูชาพระพุทธสิหิงค์ในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ รับการบริการจากเจ้าที่ของเราชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเนื่องในวโอกาสอันดีงามจัดสรรมันเป็นกรณีพิเศษครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์มีจิตเป็นกุศลคนไทยนั้นมีความรักมีความสามัคคีกลมเกลียวกัน
ที่บริเวณท้องสนามหลวง เนื่องในวันสงกรานต์ นายกรัฐมนตรีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 63 รูปและถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ในประรำพิธีที่ทางกรุงเทพมหานครจัดขึ้น จากนั้นไปทำการปล่อยนกและปล่อยปลาตามประเพณีนิยมของไทย วันนี้มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมทำบุญตักบาตรและสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ที่บริเวณท้องสนามหลวง โอกาสนี้มีข้าราชการและประชาชนรดน้ำอวยพร นายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสงกรานต์ ในวันสงกรานต์วันนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวอวยพรแก่ประชาชนผ่านสื่อมวลชนว่า ในวันสงกรานต์ประเพณีไทยเราถือว่าเป็นวันที่เราจะได้ร่วมอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่และพ่อแม่ของเรา ก็ขอฝากประเพณีอันดีงามนี้ให้ประชาชนปฏิบัติโดยทั่วถึง การอวยพรผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณและครูบาอาจารย์เป็นการรักษาประเพณีที่ดี ขออวยพรให้ทุกคนมีความรุ่งเรืองในวันปีใหม่ของไทยเรา และให้นึกถึงว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเจริญมาเป็นของศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเราอยู่ และขอให้ทุกคนรักษาศีลด้วย เพราะว่าเพียงศีลห้าอย่างเดียวก็ทำอะไรได้สำเร็จทุกอย่าง และทุกคนจะอยู่ด้วยความสงบสุข ต่อจากนั้นพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีได้ทำพิธีปล่อยปลาเนื่องในวันขยายพันธุ์ปลาแห่งชาติที่คลองเปรมประชากร บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล นายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รายงานว่า ปัจจุบันผลผลิตสัตว์น้ำของประเทศลดจำนวนลงเป็นอันมากทั้งนี้ก็เนื่องมาจากสาเหตุหลายประการเช่น การจำกัดเขตทำการประมงในเขตน่านน้ำสากล ราษฎรใช้วิธีทำการประมงที่ผิดกฎหมาย ตลอดจนทำให้แหล่งน้ำมีสภาพเสื่อมโทรมตื้นเขิน ดังนั้นปริมาณสัตว์น้ำที่ได้จากธรรมชาติจึงไม่สมดุลกับความต้องการของประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมง จึงได้ริเริ่มโครงการบำรุงพันธุ์ปลาแบบประชาอาสาขึ้น มีวัตถุประสงค์ที่จะทำนุบำรุงแหล่งน้ำให้อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำ ด้วยความร่วมมือจากประชาชน จึงได้กำหนดให้วันขยายพันธุ์ปลาแห่งชาติเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบำรุงพันธุ์ปลาแบบประชาอาสา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าโครงการบำรุงพันธุ์ปลาแบบประชาอาสาก็นับเป็นโครงการที่แสดงออก ถึงความพร้อมเพรียงของประชาชนทั้งชาติว่า ได้ผนึกกำลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นอกจากจะเป็นการสร้างทรัพยากรสัตว์น้ำให้อุดมสมบูรณ์แล้ว การทำบุญโดยปล่อยสิ่งมีชีวิตนั้นตามประเพณีไทยถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ซึ่งมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ในปีนี้กรมประมงได้เตรียมพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งไว้ประมาณ 10 ล้านตัว เพื่อให้ประชาชนร่วมปล่อยในแหล่งน้ำต่างๆทั่วประเทศพร้อมกัน ในวันขยายพันธุ์ปลาแห่งชาติ และจะดำเนินการปล่อยปลาต่อไปตลอดทั้งปีไม่น้อยกว่า 90 ล้านตัว เพื่อให้ครบ 100 ล้านตัวตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ สำหรับในกรุงเทพมหานครกรมประมงได้ร่วมกับทุกเขตจัดพันธุ์ปลาไปปล่อยในแหล่งน้ำที่เหมาะสมรวม 24 เขต การปล่อยพันธุ์ปลาที่คลองเปรมประชากรวันนี้กรมประมงได้เตรียมพันธุ์ปลานิล ปลาตะเพียนชนิดละ 100,000 ตัว ได้นำน้ำมาบริการไว้ในแต่ละจุดทั่ว
เสาไม้ชัยพฤกษ์ครับ